สวัสดีครับสมาชิกผู้ติดตามและผู้สนใจ ท่านผู้นำ BBZZ Innovation ทุกท่านนะครับผมโค้ช Boy Sarawut สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโออัปเดตเรื่องราวของ Pool นะครับ ล่าสุดนะครับ Pancake Swap ได้ปรับเป็น V3 นะครับซึ่งระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเหรียญหรือโทเค็นใหม่นะครับซึ่งของเราเนี่ยก็นับว่าเป็นโทเค็นใหม่ซึ่งเราได้สร้าง Pool BBCC/BUSD ไปแล้วนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะ เพิ่มเหรียญลงไปใน pool ได้นะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของเราเลยที่เราต้องเพิ่มสภาพคล่องลงไปในแต่ละเดือนนะครับพอทำไม่ได้เนี่ยนะครับมีการฟ้องว่าไม่สามารถคำนวณค่าแก๊สได้นะครับเป็นค่าแก๊ส error นะครับก็พยายามหาวิธีการอยู่นะครับแต่ยังไม่สามารถปรับแก้ได้นะครับจึงได้ย้ายสภาพคล่องของ BBCC Token มาอยู่ที่ Dodo ก่อนนะครับซึ่ง Dodo Swap หรือ Dodoex.io เนี่ยก็เป็นกระดาน Decentralized Exchange ที่ ได้มาตรฐานระดับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็มีระบบใหม่นะครับเป็น V3 เป็น AMM นะครับซึ่ง เป็นที่รู้จักกันของนักเทรดอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราสามารถใช้ Pool Dodo Swap ได้เหมือนกับ Pancake Swap เลยไม่แตกต่างกันนะครับและสามารถ จะซื้อ BBCC Token ก็ได้หรือจะขาย BBCC Token ก็ได้ขึ้นอยู่กับท่านเลยนะครับใครต้องการซื้อก็ซื้อนะครับถ้าท่านต้องการซื้อเนี่ย เดี๋ยวทำตามวิดีโอได้เลยนะครับ เราจะเอา BUSD ไว้ด้านบนนะครับ BBCC ไว้ด้านล่างถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือเราทำการซื้อครับแต่ถ้าเกิดเราจะทำการขายเราแค่กดลูกศรนะครับตรงนี้ครั้งหนึ่ง เขาจะสลับตำแหน่งกันนะครับถ้า BBCC อยู่ด้านบนนะครับสังเกตนะครับและมีลูกศรชี้ลงล่างแบบนี้คือการเปลี่ยน BBCC ให้เป็น BUSD นั่นเองนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมต้องการที่จะถือครองมากกว่านะครับเพราะตอนนี้ราคาของ BBCC Token เนี่ยถูกมากนะครับ อยู่ที่ 0.026 นะครับหรือประมาณ90 ตังค์ แค่นั้นเอง 90 ตังค์แค่นั้นเองนะครับ ไม่ถึงบาทนะครับคราวนี้พอเรารู้แล้วว่ามันถูกมากนะครับผมก็จะซื้อเก็บเอาไว้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองซื้อนะครับสัก5เหรียญนะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นว่าโอเคมันสามารถซื้อได้จริงนะครับหลังจากที่เราย้ายจาก Pancake Swap นะครับซึ่งตอนนี้บน Pancake Swap เราจะยังไม่สามารถซื้อขายเหรียญนี้ได้นะครับต้องมาซื้อที่กระดาน Dodo ก่อนนะครับจากนั้นกด Confirm ครับรอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีให้เราทำการ approve ใช่ไหมครับของผมใช้ MetaMask นะครับ ก็รอให้เขาขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับกด confirm นะครับ บางคนที่ยังไม่เคย swap นะครับ ต้องทำการ approve ก่อนนะครับ พอ approve เสร็จต้องทำอีกครั้งหนึ่งเป็นการ swap นะครับ อันนี้ผมเคยทำการ swap ไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็แค่ทำการ confirm อย่างเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมได้ใช้เหรียญไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อบันทึกลงไปในบล็อกเชนเสร็จ เหรียญตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่ หายไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นเรียบร้อย สังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมีตัว history trade นะครับ หรือ transaction ที่เราทำนะครับ เมื่อสักครู่นี้ 5 BUSD เห็นไหมครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของผมเนี่ยเคยซื้อไปถึง 127 เนาะที่ซื้อเยอะๆนะครับ แล้วส่วนมากผมจะทำการซื้อหมดเลยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะซื้อด้วยเหรียญ BNB BUSD นะครับ ผมซื้อตลอดนะครับ นี่คือ เหรียญต้นน้ำของเรานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างมาเพื่อให้ทุกคนนะครับเข้าถึงความสำเร็จนะครับ ก็ลอง swap ดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเหรียญมีราคาถูกมากๆนะครับ เราลองใส่ตัว เหรียญลงไปนะครับ เราก็จะเห็น Price Impact ที่แสดงขึ้นมา โอเค ถ้าท่านชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาด การสร้างรายได้กับโปรเจกต์ BBZZ Innovation นะครับ สนใจอยากเข้าร่วม ผมได้ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกัน สวัสดีครับ